กลับบ้านไปก่อนนะคะกลุ่ม
ได้ลูกชายคนใหม่
รุ่นใหม่นะจ๊ะ ตัวใหม่เวอร์แต่งแล้วด้วย
ดูของฝั่งดูไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่ครับ
คือ เราพกเงินมาแล้ว
อืม
อึ๊บนี่เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันค่ะ
อืม
ซื้อสด
นี่เลย นี่ก็แบกมาจ่ายกันไปเลยจ้า กรุบ ยังไงคะคุณลีคุณลีจะเอาคันไหนเพิ่มคะ คุณลีไปขายที่บ้านก่อนนะคะเพราะว่ารถคุณลีเต็มบ้านหมดแล้วค่ะ
ชอบอันนี้มากเลย
ต้องเบาได้เบาแล้วนะคะเราอะ
มันเบาไม่ได้ คุณลองดูสิคะเนี่ยดูดูดูนิดนึงเนี่ย
เราเบาได้เบานะคะ จ้ะ เบาได้เบาค่ะ
คือยังไม่ได้นะแต่เปิดเป็นอะ
จ้าจ้าจ้าเบาได้เบาค่ะเขาต้องขายก่อนค่ะของเขาอะบิว
อืม
ที่บ้านเรารถแน่นมากแล้วเนาะ
อืม เดี๋ยวเอาเพิ่ม
อ่ะเอาเพิ่มอีกเหรอ
ให้พ่อเอาเพิ่ม พ่อเอา
โอ้ตายแล้วหรือว่าพี่พีดีอะบ้านยังมีที่จอดไหมพี่พีท
คันไหนคะ
ทุกคันเลยค่ะ